อยากสารภาพ
มันแย่งอะไรกันเนี่ยฮะอันกล้วยก็เล็กนิดเดียว ไม่ใช่ใหญ่เหรอเราเลย
ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้
มือไปใหญ่ อะไรจะละเมียดละไมขนาดนั้น
เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
ใจเย็นๆที่รักผมไม่ได้คิดจะนอกใจอยากให้คุณใจเย็นนะครับผมไม่ได้คิดจะชอบใครผมมีแค่
จริงไหม
บูมมานี่บูมยืนเขาทำไมเราครับ มานี่ชอบยืนกับเขาอีกแล้ว
ความผิดปกติของผู้สูง
จะไปเมเนจเงินถูกที่สุดเพื่อที่เราจะได้
ผมดูฮะเนี่ยบูมอย่าเริ่มเบียดดิบูมอย่าเริ่มเบียด
อะไรไม่ได้มอง
ครับผมนี่อีกแล้วครับ ไม่ดวงมันมา
มันเนี่ย
ดวงมันมาครับผม
ส่งเป็นไร สูง